สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ หกร้อยเจ็ดสิบเก้า กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามานะครับผมรับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับพระเครื่องเครื่องรางนะครับของสะสมนะครับราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมและชอบใจรับชมและถูกใจรับชมและสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดที่ผมได้ขึ้นไว้ให้เลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับผมศูนย์เก้าศูนย์นะครับผมสามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหกสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่ พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจกันก่อนนะครับแล้วก็ดูให้ถูกใจนะครับว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลของค์พระที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตนะครับผมดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์นะครับผมมาบอกผมนะครับหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆนะครับผมได้เช่าบูชาไปกันอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมรับชมให้ชอบใจรับชมให้ถูกใจก่อนที่จะสั่งเช่าบูชาได้เลยนะครับผมผมจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางทุกบ้านนะครับผมไม่มีบวกเพิ่มแต่อย่างใดนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับผมซูมกล้องเข้าไปนะครับแล้วก็จะเริ่มกันที่หมายเลขที่หนึ่งกันใน อี พี นี้กันเลยนะครับผม สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับพี่ๆมาพร้อมเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับผมชุดสามองค์แบบนี้นะครับชุดนี้นะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่หนึ่งนะครับผมเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นปีศูนย์เจ็ดนะครับผมชุดนี้แปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดเช่าไปแล้วก็จะได้รับสามองค์เลยนะครับพี่ๆชุดนี้เลยนะครับผมทั้งชุดเลยนะครับ ดูกันได้เลยนะครับพี่ๆหากถูกใจก็สอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมวัดป่าถ้ำขามนะครับผมจังหวัดสกลนครนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับพี่ๆนี่นะครับผมได้แบ่งปันมาพร้อมกันแบบนี้ก็ขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้พร้อมกันทั้งสามรายการเลยนะครับ หมายเลขที่หนึ่งนี้แปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นองค์ที่สองในชุดนี้นะครับผม ทุกองค์นะครับผมจะอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับวัดป่าถ้ำขามนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับผมเป็นรุ่นแรกนะครับปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับผม รายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมองค์ที่สามนะครับ นี่นะครับองค์สุดท้ายในชุดนี้นะครับ นี่นะครับผม เหรียญสวยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับลองพิจารณาลองดูลองชมกันได้นะครับ ถ้าหากสนใจก็รีบสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับวัดป่าถ้ำขามนะครับจังหวัดสกลนครนะครับ ชุดกรรมการสามองค์แบบนี้นะครับผม เปิดให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม แปดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับนี่นะครับผมชุดนี้นะครับ เท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สองนะครับผมรายการนี้จะเป็นพระ สมเด็จนะครับผมพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับองค์นี้ผมได้รับมาพร้อมกับกรอบรูปประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผม เป็นสมเด็จพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับวัดเกตนะครับผมจังหวัดอ่างทองนะครับพี่ๆสำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการที่สองนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมขออนุญาตซูมกล้องกลับเข้าไปนะครับ นี่นะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับพี่ๆสำหรับสมเด็จวัดเกตนะครับ เก้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขที่สองนี้นะครับผม เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับผมวัดเกตชัยโยนะครับ นี่นะครับ หากถูกใจองค์ไหนนะครับผมสนใจองค์ไหนก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม ดูให้ชอบใจกันได้เลยนะครับรูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมนะครับ ทุกรายการนะครับพี่ๆนี่นะครับ เป็นสมเด็จวัดเกตนะครับผมหมายเลขสองนะครับ เปิดให้ในราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมถัดมานะครับผมรายการที่สามนะครับองค์นี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมที่ได้รับมาพร้อมกับกรอบแบบนี้นะครับหลวงปู่ทวดนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับ ปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับผมเป็นเนื้อว่านนะครับผมนี่นะครับอันนี้เป็นรูปภาพแบบนี้เลยนะครับผม หากท่านได้ชอบไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกันเลยนะครับผมผมจะส่งให้พร้อมกันนะครับ ผมได้มาสภาพไหนก็แบ่งปันให้สภาพนั้นเลยนะครับผมวันนี้ผมเน้นย้ำให้ตลอด ทุกๆ อี พี นะครับผม สำหรับหลวงปู่ทวดนะครับผมเนื้อว่านหมายเลขสามนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ เก้าร้อย บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขสามนี้นะครับผมเก้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับ เท่านั้นเลยนะครับผมรายการที่สามนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมเก้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจกันได้นะครับ หากสนใจรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามนะครับ เข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ทุกรายการเลยนะครับผม นี่นะครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับผมปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ เปิดให้ในราคาเก้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่สี่นะครับผมจะเป็นเต่านะครับ นี่นะครับเป็นปางเปิดโลกนะครับผมหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองปีสองห้าสาม เอ่อสองห้าสามขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับพี่ๆปีสองห้าสามเก้านะครับผมเป็นหลวงปู่หลิวนะครับปางเปิดโลกนะครับผมหมายเลขนี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมพญาเต่าเรือนนะครับหมายเลขที่สี่นะครับผม นี่นะครับเปิดให้ในราคานะครับผม ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ หลวงปู่หลิวนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนะครับทุกรายการนะครับผมท่านใดชอบบูชารายการไหนไปนะครับ จะได้รับพระรายการนั้นเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่ ห้านะครับผมรายการที่ห้านี้นะครับก็จะเป็นนะครับ พระร่วงนะครับพี่ๆอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมถักรวดนะครับผม รายการที่ห้านี้นะครับผมเปิดให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับ พระร่วงนะครับผมอยู่ในเลี่ยมถักรวดแบบนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผม สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับ เท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ พระร่วงนะครับพี่ๆ อาจจะลงกล้องให้ดูนะครับผมได้ไม่ค่อยชัดอย่างไรนะครับท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ ก่อนที่จะสั่งเช่าบูชาก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับ ตาม ไลน์ แอดที่ผมได้ขึ้นไว้ให้เลยนะครับผม แอดหนึ่งเจ็ดสี่นะครับ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์นะครับผมสาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หกนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นนาคปรกนะครับพี่ๆอันนี้น่าจะเป็นกรุเชียงแสนนะครับผม รายการนี้ก็สี่ร้อยบาทนะครับผมพระนาคปรกองค์ใหญ่นะครับผมกรุเชียงแสนอยู่ในเลี่ยมถักลวดแบบนี้นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมรายการนี้นะครับ ดูนะครับผมดูผิวกันได้นะครับ ลองดูลองชมให้ชอบใจกันได้เลยนะครับพี่ๆ หากสนใจก็รีบติดต่อรีบสอบถามนะครับ เข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับผมติดต่อมาพูดคุยกันได้นะครับ นี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมผิวนะครับเป็นกรุเชียงแสนนะครับผมรายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมอันนี้เป็นพระกรุเหมือนกันนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับผมองค์นี้ก็สี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่เจ็ดนะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการที่เจ็ดนี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับ ดูให้ชอบใจกันได้นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้นะครับผม หมายเลขเจ็ดนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมพระปรุหนังนะครับผมองค์นี้นะครับ เอ่อให้ในราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับพระปรุหนังหมายเลขที่แปดนะครับผม สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อชินเงินนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับสีออกเงินเงินนะครับผม จะอยู่ในเลี่ยมปิดหลังนะครับผมพระปรุหนังหมายเลขนี้นะครับ ด้านหลังนะครับผมจะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่เก้าแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นขุนแผนหรือเปล่านะครับผมนี่นะครับ เป็นเนื้อชินเงินเหมือนกันนะครับผมองค์นี้ก็สามร้อยห้าสิบนะครับสำหรับหมายเลขเก้านี้นะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม ดูผิวกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยมากนะครับผมองค์นี้นะครับ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ ท่านใดนะครับผมยังดูไม่ชัดอย่างไรสอบสามารถสอบถามขอดูกันได้นะครับผมรูปภาพมีให้รับชมทุกรายการนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขสิบนะครับผมรายการนี้จะเป็นพระหูยานนะครับพี่องค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับสำหรับพระกรุหูยานนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่สิบนะครับผม สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม สามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผม นี่อาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับผมเป็นพระกรุหูยานนะครับ อันนี้เป็นเหมือนจะเป็นพระลีลานะครับพี่ๆนี่นะครับ เป็นลีลานะครับผมพิมพ์แบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับรายการที่สิบเอ็ดนี้นะครับผม สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมดูนะครับเนื้อหามวลสารนะครับ นี่นะครับ สวยงดงามมากๆนะครับผมรายการนี้นะครับ เป็นพระกรุนะครับพี่ๆดูจากความเก่าความเดิมของผิวนะครับ ด้านหลังนะครับผมจะเป็นเรียบเปิดไว้เท่านี้นะครับ นี่นะครับผมองค์นี้นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ ถัดมาหมายเลขสิบสองครับผมรายการนี้จะเป็นปิดตายันยุ่งนะครับผมอยู่ในเลี่ยมถักลวดแบบนี้นะครับรายการนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับปิดตายันยุ่งนะครับ อยู่ในเลี่ยมถักลวดแบบนี้เลยนะครับผมสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมผิวกันได้เลยนะครับพี่ๆเลี่ยมถักลวดแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สำหรับนะครับผมรายการที่สิบสองนะครับผม เปิดให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขสิบสามนะครับเป็นปิดตานะครับผมองค์นี้นะครับ เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมรายการนี้ก็สี่ร้อยบาทนะครับผมอยู่ในเลี่ยมถักลวดเหมือนกันนะครับ นี่นะครับผม อี พี นี้นะครับผมพระเก่าๆนะครับผมเยอะเลยนะครับพี่ๆ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมเผื่อถูกใจนะครับ จะได้เป็นลูกค้ากันนะครับผมจะได้เช่าหาเช่าบูชากันนะครับ ถ้าหากท่านใดนะครับผมสนใจหลากหลายรายการนะครับเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามา ขอดูกันก่อนได้นะครับผม พูดคุยกันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆถ้าหากยังไม่ถูกใจนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับ สอบถามไว้กันดูก่อนได้เลยนะครับผม สบายๆนะครับผมถัดมานะครับหมายเลขสิบสี่นะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อโตนะครับพี่ๆวัดบางกระทิงนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เอาสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระเนื้อดินนะครับผมองค์นี้นะครับ สามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพ่อโตนะครับบางกระทิงนะครับพี่ๆพระเนื้อดินนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับสามร้อยบาทนะครับผมองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะครับผมด้านหลังจะเป็นปั๊มปีศูนย์ห้านะครับ องค์นี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขสิบห้านี้นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ หลวงปู่ทวดนะครับผมหลังเตารีดนะครับ ปั๊มปีศูนย์ห้านะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ดูให้ชอบใจกันได้เลยนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมเป็นหลวงปู่ทวดหมายเลขนี้นะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจก็สอบถามมากันได้นะครับผมเบอร์โทรเลยนะครับ ศูนย์เก้าศูนย์นะครับสามสองห้านะครับหนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับ ดูนะครับผมปั๊มลงไปในผิวเลยนะครับพี่ๆด้านหลังนะครับ พ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมหมายเลขที่สิบห้านะครับผมอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบหกนะครับอันนี้จะเป็นปู่ทวดนะครับผมเนื้อว่านนะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดเนื้อว่านองค์นี้นะครับผม สี่ร้อยบาทนะครับ นี่นะครับผม ชมให้ชอบใจชมให้ถูกใจกันได้นะครับผมสำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ นี่นะครับ รายการที่สิบหกนะครับผม นี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับผม ถัดมานะครับเป็นเหรียญรวยพันล้านหลวงพ่อรวยเนื้ออัลปาก้านะครับหมายเลขสิบเจ็ดนะครับองค์นี้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ รวยพันล้านเนื้ออัลปาก้านะครับผมหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมลองดูกันได้เลยนะครับพ่อรวยนะครับ รวยพันล้านเนื้ออัลปาก้านะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อโค้ดหมายเลขตรงนี้นะครับผม นี่นะครับท่านใดดูแล้วสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับผม ห้าร้อยห้าสิบนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นมเหสวนนะครับ อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมนะครับผมสวยเลยนะครับพี่ๆพระมเหสวนองค์นี้นะครับ องค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระมเหสวนหมายเลขที่สิบแปดนะครับผม ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมพระมเหสวนนะครับ ท่านใดดูแล้วถูกใจนะครับก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม รีบโทรรีบติดต่อรีบสอบถามนะครับ เข้ามากันได้นะครับพี่ๆทุกองค์นะครับผมที่ได้เช่าบูชาไปนะครับจะได้รับตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมรับชมให้ชอบใจนะครับรับชมให้ถูกใจก่อนที่จะสั่งเช่าบูชาได้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับผมพระสมเด็จนะครับองค์นี้นะครับ ให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จหมายเลขที่สิบเก้านะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ รายการนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม สวยงดงามนะครับ ลองดูกันได้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับ องค์ที่สิบเก้าใน อี พี นี้แล้วนะครับผม ถัดมานะครับเป็นพระกริ่งนะครับพี่ๆเป็นพระกริ่งปาวเลศนะครับ นี่นะครับเอาเป็นวัดสุทัศน์นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเขย่าแล้วมีเสียงนะครับผมองค์นี้นะครับพิเศษให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมดูนะครับ ผิวนะครับผมนี่นะครับจะออกเป็นสีเขียวๆนะครับพี่ๆผิวนะครับ เขย่าแล้วกริ่งยังไม่ตันนะครับพี่ๆมีเสียงนะครับผมดูนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ รายการที่ยี่สิบแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสำหรับพระกริ่งนะครับ อันนี้เป็นใต้ฐานนะครับผม นี้เหมือนจะเป็นคราบกาวที่ที่ใช้เลี่ยมนะครับไม่ใช่ตำหนิแต่อย่างใดนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่ยี่สิบนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหลวงพ่อเงินเนื้ออัลปาก้านะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับผมเขย่าแล้วมีเสียงอยู่ด้านในด้วยนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับห้าร้อยบาทนะครับผมองค์นี้นะครับหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผม นี่นะครับ ลองดูกันได้นะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ สำหรับนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับผม วัดบางคลานนะครับผมเนื้ออัลปาก้านะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับเหรียญข้าวหลามตัดนะครับผมหมายเลขยี่สิบสองนะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับองค์นี้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สำหรับข้าวหลามตัดนะครับหลวงปู่สุขนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม หากท่านใดดูไม่ทันอย่างไรสามารถสอบถามขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผมถัดมานะครับเป็นเขี้ยวเสือนะครับพี่ๆนี่นะครับเขี้ยวเสือตัวนี้นะครับผมให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับ อยู่ในเลี่ยมกระเช้าแบบนี้เลยนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม จัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมเขี้ยวเสือนะครับ หมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับอยู่ในเลี่ยมกระเช้าแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมผิวถือว่าเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับผม ถัดมานะครับเป็นปิดตาพิมพ์ใหญ่นะครับผมหลวงปู่ยิ้มนะครับหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่ยี่สิบสี่นะครับเปิดให้ในราคานะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับพระปิดตานะครับผมปู่ยิ้มนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับผม สามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ รายการนี้เลยนะครับผมองค์นี้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูกันได้เลยนะครับผมสามร้อยห้าสิบนะครับผมปิดตาปู่ยิ้มนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขยี่สิบห้าครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมทั้งหมดสองรุ่นนะครับพี่สององค์นี้นะครับผมจะมีเป็นพัดยศปีหนึ่งหกนะครับแล้วก็เป็นปีหนึ่งแปดนะครับผมสองรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้คู่กันนะครับผมคู่นี้แปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหรือว่าท่านใดนะครับสนใจองค์ใดองค์หนึ่งก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่พัดยศปีหนึ่งหกกันก่อนนะครับผม นี่นะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมมีรอยจานตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนะครับ นี่นะครับผม หมายเลขยี่สิบห้านี้นะครับผมสององค์แปดร้อยนะครับ หากสนใจรายการใดรายการหนึ่งก็ได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับอันนี้เป็นปีหนึ่งแปดหลังพัดยศนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อรมดำหนึ่งองค์นะครับผมแล้วก็เนื้อทองแดงหนึ่งองค์นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ รายการที่ยี่สิบห้านี้นะครับผม หากท่านใดดูแล้วสนใจนะครับผมหรือว่าอยากชมรูปภาพก่อนที่จะตัดสินใจนะครับผมก็สามารถสอบถามมากันได้เลยนะครับ เบอร์โทรไลน์แอดผมได้ขึ้นไว้ให้ตลอดทั้งคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผม รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะครับผมถัดมานะครับเป็นหมายเลขเราสุดท้ายแล้วนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นปิดตาเนื้อโลหะนะครับผมหลวง หลวงพ่อแก้วนะครับพี่ๆวัดเครือวันนะครับองค์นี้สามร้อยบาทนะครับ สำหรับปิดตาเนื้อโลหะนะครับผมหลวงพ่อแก้วนะครับผม หมายเลขที่ยี่สิบหกนะครับผมสามร้อยบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับเท่านั้นเลยนะครับผมนี้เป็นด้านหลังนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับพี่ๆไม่ใช่เนื้อผงนะครับผมองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการหมายเลขสุดท้ายแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับก็จะเป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมเป็นฝังตะกรุดสามดอกนะครับองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผม หกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับปิดตาปู่โต๊ะนะครับผมฝังตะกรุดสามดอกตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมเป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้อก้นครกนะครับพี่ๆ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนะครับผมเป็นพิมพ์กระหนกข้างนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมท่านใดถูกใจก็รีบติดต่อรีบสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับที่รับชมแล้วชอบใจนะครับผมรับชมแล้วถูกใจรับชมแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมรับชมให้ชอบใจนะครับรับชมให้ถูกใจนะครับสนใจหมายเลขไหนนะครับให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นนะครับแล้วก็หมายเลข อี พี ที่พี่ๆกำลังรับชมกันอยู่นี้กันด้วยนะครับเพียงทราบเท่านี้ก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับหรือว่าจะถ้าให้ไวกว่านั้นนะครับก็โทรมาบอกผมก็ได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ